ดิฉันชื่อนางสาวจรรยาภรณ์ชมสวรรค์ค่ะ เป็น คนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อายุ 54 ปีค่ะ วันนี้ดิฉัน จะมาเล่าประสบการณ์และสภาวะธรรมที่ดิฉันได้พบเจอในทางปฏิบัติของพ่อท่านนะคะ ที่เป็นสัมมาทิฏฐินะคะ เริ่มต้นที่ดิฉันได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม รู้สึกจะเมื่อปีพ.ศ. 2542 ค่ะ เริ่มต้นที่จากการเข้ามาปฏิบัติธรรมก็คือ มีเพื่อนมาแนะนำให้ดิฉัน เข้าไปปฏิบัติที่วัดสายมหานิกาย การปฏิบัติธรรมของสายมหานิกายนี่ส่วนมากเขาจะเน้นเรื่องของศาสนาพิธี ถวายทานแล้วก็ จะสอนเรื่องของการอานิสงส์แห่งการให้ทานนะคะ แล้วก็การให้ทานนั้นก็จะมี สิ่งที่เรียกว่าหวังผลตอบแทนอยู่นะคะ ดิฉันก็เข้าไปศึกษาสักระยะหนึ่ง แล้วก็พอดีมีเพื่อนทางอีสานเขาก็ มาแนะนำให้บอกว่าไปศึกษาทางสายธรรมยุทธ์ดีไหม รู้สึกว่าสายธรรมยุทธ์นะเขาจะมีข้อวัดปฏิบัติที่ว่าเคร่งครัดกว่ามหานิกาย พอดิฉันเข้าไปที่สายวัดป่าธรรมยุทธ์นะคะ ก็เข้าไปศึกษาหาครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็หลายหลายองค์อยู่ค่ะ พระบางรูปก็จะ เน้นเรื่องของการฉันอาหารมื้อเดียว บางรูปก็จะ เน้นเรื่องการเนสัชชิกก็คือ อดนอนนะคะ บางรูปก็ จะสมาทาน หรือตั้งตบะก็ประมาณ บางรูปก็7 วัน บางรูปก็1 เดือนนะคะ อย่างเช่นที่ว่าอดอาหารแล้วก็ อดนอนนะคะทำให้ตอนนั้นดิฉันก็เพิ่งเข้าไปศึกษาก็เห็นข้อวัดปฏิบัติรู้สึกว่า สายวัดป่านี่ ข้อวัดปฏิบัติรู้สึกว่าเคร่ง แล้วก็น่าเลื่อมใส แต่พอไปเข้าสัมผัสจริงๆ ก็เห็นในการที่ว่าการมีอัตตาตัวตนในการหลงยึด หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับการปฏิบัติของสายวัดป่านะคะ บางครั้งลูกศิษย์ลูกหาแสดงความคิดเห็นท่านก็ จะไม่ยอมให้แสดงความคิดเห็น สาเหตุที่ทำให้ ดิฉันต้องมาเจอพ่อท่านโพธิรักษ์แล้วก็ ชุมชนชาวอโศกนะคะ ก็คือดิฉันได้ไปเข้าค่ายของอาจารย์หมอเขียวนะคะ ได้ไปเข้าค่ายสุขภาพ แล้วก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องของ การ รักษาสุขภาพด้วยสมุนไพร แล้วก็ได้ทานอาหารมังสวิรัติ คือที่ผ่านมาเนาะการนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่นก็คือว่า มันก็แค่ทำให้เราจิตสงบ สักระยะหนึ่ง ชั่วขณะหนึ่งแต่พอมาเจอผัสสะแล้วทำให้เราก็ยังเห็นกิเลสของตัวเองแล้วก็ไม่สามารถที่จะลดละกิเลสได้ พอเข้ามาสัมผัสหมู่กลุ่มที่เป็น สายของชาวอโศกนี่ทำให้ดิฉันได้ รู้จักคำว่ายอมแล้วก็ ลดละกิเลสคือเวลามีผัสสะมานี่เราต้องเป็น คนที่ว่ายอมแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองแล้วก็ทำให้เรา เห็นความเจ็บพร่องของตัวเองและนำไปแก้ไขนะคะ ถือว่าโชคดีแล้วค่ะที่ดิฉันได้มาเจอ แนวทางของ พ่อท่าน ที่ท่านได้มาสอน ในยุคนี้สมัยนี้นะคะหาฟังธรรมะที่ท่านสอนได้ยากมาก ดิฉันจะ นำแนวทางปฏิบัติของ ที่พ่อท่านสอนจะไปใช้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้เข้าถึงโลกุตตรธรรม จะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่ความ พยายามและก็ความมุ่งมั่นของลูกอีกทีหนึ่งขอบพระคุณพ่อท่านที่มีความเมตตาสั่งสอนอบรม ลูกขอน้อมกราบ ขอบพระคุณ พ่อท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงในความเมตตาของพ่อท่าน กราบนมัสการเจ้าค่ะ